สวัสดีครับวันนี้ช่องคนชอบเดินทางพามา เที่ยวงาน ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดโพนขวาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ขอบคุณท่านท่านกรรมการเจ้าหน้าที่
งานมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
พี่น้องบ้านพลขวาวของเราเด้อ
หก ถึงวันที่สามสิบนะเพื่อน
เอาลูกท่านหลายหลายพี่น้องตอนนี้พระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็กำลังทำภารกิจฉันเพลอยู่
วันนี้เป็นวันแรกเนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในงานเนาะ
แล้วก็โรงทานก็มีเยอะพี่น้องทำบุญแล้วก็อย่าได้แคล้วทางบุญไปรับประทานอาหารเด้อบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์ทำบุญใหญ่ ก็ขอให้สบายจิตจตุรพิธพรเพิ่มเฉลิมศรีด้านการเงินเรื่องการงานด้านการค้าก็ขอให้ก้าวหน้าดีขอให้เป็นสุขีในครอบครัวทั่วหน้าเธอจากแม่จ๋าเออผลกำลังมาไหลมาเทมาพี่น้องไปไปไปทางบุญนะใครจะบริจาคความบริการตรงนี้แม่บูชาพระไตรทางโน้นนะอ้าวคุณบูชาพระไตรเดินเดินยาวไปเอาเอาไปใส่บาตรทำบุญเลยบูชาพระไตรดอกไม้ธูปเทียนทองของหอมบาลาบุผามาลัย
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นเวทีเพื่อน นี่เวทีอยู่กลางทุ่งนาเนาะ
อ่าไม่ได้ตั้งราคาอย่าไปตั้งราคานะเอออ่าบางทีนะมันเก็บเล็กผสมน้อยเพราะว่าอันนี้มันกลับไปกลับมา
เวทีหมอลำใจเกินร้อยเพื่อนคืนแรกวันที่ยี่สิบหก อยู่กลางทุ่งนาเลยตรงนี้อยู่
ถ้าต้น
ใกล้ๆกับวัดเนาะ เพื่อนก็มาเที่ยวงานก็ สามารถมาดูหมอลำได้ช่วงคืนแรกเนาะวันที่สิบหกคืนนี้เนาะ คณะหมอลำใจเกินร้อยวงใหญ่เลยเพื่อน กำลังตั้งเวทีตอนนี้เนาะ
ปากหลานผู้เป็นตำรวจตัวนั้นเอาไปบาทตัวนี้บ่ได้ตั้งราคาเอาพุ่นไปพุ่นแม่ใหญ่เออแม่ใหญ่สีแม่ใหญ่สาอ่าพอใหญ่มีแม่ใหญ่มาแม่ใหญ่เงินแม่ใหญ่ค่ำแม่ใหญ่ค่ำแม่ใหญ่พูดเออนั่นแหละหัวหน้านั่นแหละตัดประมาณเออให้มันยาวประมาณสักเม็ดอ่าเศษเศษแล้วก็มัดให้ประมาณให้มันแน่นเลยอ่าแล้วก็
บรรยากาศรอบๆ
พยายามอย่าให้มันรูดห่างกันให้ประมาณสักอ่าฝ่ามือหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะมีคนมาติดมาต่อเอาเรื่องเอาชัยนะครับเออ
พระอุโบสถเนาะ ตกแต่ง สวยงามมากเลยเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวชมได้เนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรก ของงานเนาะ นี่เป็นซุ้มประตูทางเข้าเพื่อน เข้าไปก็จะถอดรองเท้าออกก่อนแล้วก็เดินเข้าไปเนาะ
อาสาธุด้วยนะ อากรรมการอยู่ที่ตรงไหนให้เอาผ้าไตรอยู่ที่ศาลาการประเรียนมาหน่อยครับ
ซื้อดอกไม้ข้างหน้าแล้วเดินเข้าไปนะเพื่อน ก็จะมีปิดทองฝัง
อ่าอยู่อยู่อยู่ที่ศาลาที่ผม
มีปิดทองลูกนิมิตแล้วก็นำดอกไม้ไปไหว้ข้างในเพื่อน
นอนพักผ่อนนั่นแหละไปเชิญครับเอาผ้าไตรตอนนี้ โอ้โอ้สาธุมามานั่นเออ
กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบพระประธานข้างในอุโบสถเพื่อนๆ บรรยากาศคนเยอะมากเลยวันนี้
สาธุสาธุครับที่นี่อ่ะสาธุนะครับ
สวยงามมากเลยเนาะรอบๆถ้าเพื่อนมาเห็นบรรยากาศจริงๆโอ้
มีอะไรแทรกได้นะเออเดี๋ยวจะหาว่าโคศกอีแม่
สวยงามจริงๆเนาะ
นะครับบางทีบางครั้งนี่โอ้โหนะครับไม่ก้าวไก่ อ่ะตอนนี้เพราะว่าพี่น้องเยอะนะครับบูชาคนละไตสองไตบางคนก็ได้กันทำกันทุกคนนะครับคุณแม่ทำด้วยพ่อทำด้วยให้ลูกทำด้วยอย่าให้หลานยืนแลอย่าให้หลานยืนรูนะครับอย่าให้หลานยืนแลอย่าให้ลูกยืนดูเขาจะไม่รู้อะไรเราทำอะไรให้เขาดูเห็นบ่เออให้ละลูกเห็นน้ำเออแลกตังเหรียญเอาใส่บาตรที่นั่ง โอ้บ้านสำโรงคนสวยโพธารามคนงามบ้านสำโรงโอ้ยตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านสำโรงนะอ้าววันนี้ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมถ้วยกินกล้วยร่วมหวีสร้างบารมีร่วมกันมีแก้วดวงวิเศษทายเหตุฝันย่อมนำสุขมาให้สู่ใจครันเมื่อตั้งมั่นด้วยศรัทธาสุขมาแลจากแม่จ๋าป้าจ๋าโอ้ยพี่น้องบ้านไหนแน่ๆโอ้บ้านแก่กับมาเป็นที่เราพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านเล่าวบ้านย่าวบ้านสันบ้านซวยบ้านเขมรบ้านต่ำบ้านสูงบ้านป่าบ้านลูกโอ้ยมันหลายนี่ครับบอกว่าถนนทุกสายจะมุ่งตรงเข้าสู่เมืองหลวงแต่ว่าดวงใจทุกดวงก็จะมุ่งตรงมาที่วัดอาโพสว่างนะครับหรือว่าวัดบ้านโพนขวาวเนี่ยว่าอีพ่อใหญ่โอ้อากำลังเห็นซื้อฟัน <laughs> อ่ามาแต่วัดโพนขวาวเสียเอาว่าธรรมดาครับถือว่าเป็นบุญนักสักใหญ่บารมีหมอลำประธานของบุญโอ้ยถักเลยพี่น้องเอาคนให้โอกาสว่าเที่ยงกว่าเด้อเพราะว่าเวลานั้นท่านอาจารย์มหาน้อยท่านก็บอกแล้วว่าจะทำพิธีต่อนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้กับผมในนามโฆษกพิธีกรที่ได้รับเกียรติจากท่านผู้นำชุมชนท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านคณะ แม่จ๋าพ่อจ๋าขึ้นไปแล้วกระถอดท่อออกเด้ออ่าดอกไม้อ่าปัจจัยเอาอันทูบปักไว้อยู่ตารางก็ได้เด้อพวกทูบเทียนปักไว้ตารางอ่าถอดท่อหรือเสียขึ้นไปนั่นกับว่าเป็นหยังอ่าถอดแล้วก็ปิดทองลูกเอกก่อนเสกประสาทก่อนนะอ่าคารวะบูชาพุทธเจ้าแล้วหย่อนผ้าไตรดอกไม้ลงไปอ่าตลอดทั้งปัจจัยไทยธรรมที่เรามีถวายพุทธเจ้าเออยิ่งเป็นผู้หญิงยิงเรือก็ยิ่งดีนะอ่าเพราะว่าเป็นผู้หญิงไม่มีโอกาสได้บวชอย่างมากก็ได้บวชชีอย่างดีก็ได้บวชกล้วยถ้าจะให้สาวให้สวยต้องถือผ้าไตรขึ้นไปถวายพุทธเจ้าเด้ออีแม่เฮ้าพูดละบ้านใดแน่ๆบ้านไก่บ้านไก่ <laughs> โอ้ได้แล้วกันลงมาครับเอาย้อนรอยถอยหลังลงมาปิดทองลูกนิมิตลูกทิศตะวันออกหน้าอุโบสถเด้อ คือพระอัญญาโกณทัญญะเถระเจ้านะครับลูกทิศตะวันออกนะครับปิดทองลูกนิมิตลูกทิศบูรพาเกิดชาติหน้าอย่าลำเข็นได้เป็นใหญ่ ลูกวิไลมีเสน่ห์ดังเลขาเพราะเป็นนิมิตลูกทิศบูรพา ให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกลการค้าก็จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกลทำอะไรก็จะรุ่งก็จะเรืองจะไม่ได้ฝืดได้เคืองในการทำมาหากินอ่าจะไปอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนก็ตามอ่าไปอยู่ภาคเหนือก็จะได้เป็นเจ้าของสวน
นั่นอะไร
ต่อเรื่องเสียงยังเปิดไฟยังไม่ขาดยังไม่ตกโฆษกก็ต้องพูดอยู่เรื่อยๆเห็นบอกโฆษกนั่นเขาโฆษกมีออกอ่าเพราะฉะนั้นอ่าตราบใดที่เครื่องเสียงยังเปิดไฟยังไม่ดับนะครับอ่าไฟยังไม่ตกโฆษกก็ต้องพูดอยู่เรื่อยๆคือฟังได้ก็ต้องฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังเพราะว่าเครื่องเสียงมันดังโฆษกเขาก็พูดให้ฟัง <laughs> เออด้วยจับนะแล้วก็โรงทานแม่สาวนะครับกาแฟโอวัลตินนะครับอันนี้ก็คือโรงทานเจ้าภาพใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนายบุญผู้ใจพระที่ท่านได้เสลียเสียสละอุตสาหะมาเป็นเจ้าภาพ เสด็จลงมาด้วยช่วยทันใด เพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานประทานพรเห็นบ่อ่าเพิ่นประทานพรบ่ให้แดดบ่ให้ฮ้อนเห็นบ่คนมีบุญทำอะไรมันก็ดีคนมีบุญทำอะไรฝนก็จะตกแดดก็บดอ่าถ้ายาจกทำอะไรแดดก็ออกโอ้ยจะเป็นเมื่อยพี่น้องบ่มีบุญ <laughs> นี่คนมีบุญไงอ่าวัดพ้นขวามีบุญโอ้ยเห็นบ่บังบนนะพี่น้องนั่นเออปัจนี้เป็นเลิกงามยามดีถวยเทพเทวาอารักษ์แสนศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่โขเขือเนินสิงขอนอีกทั้งห้วงมหาสมุทรสุดล่าพระนาดอนขออวยพร นะวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยบุญนะครับท่านพระอธิการสฤษดิ์นะครับธรรมปาโรท่านเจ้าวาดวันนี้ท่านก็อยู่ไม่ติดเก้าอี้เลย <laughs> ต้องเดินตรวจงานเจรงานนะครับท่านก็ทักทายพี่น้องนะครับบอกง่ายๆคือกรรมการนะครับมือให้กวักปากให้อ้าหน้าให้ยิ้มโอ้พี่น้องบัดใดมาหลายพูดต้อนรับเพิ่นแน่กับว่าจังสันเห็นบ่เอาเชิญเชิญนี่อ่ายืนย้อนปอนเดอ้าวพูดเอาเชียร์ไปทั้งอันสอยดาวเด้อวันพูดแนวขอให้เพื่อแถวผ่องพันมันศักดิ์ศรี ให้เกียรติกล้าจงปรากฏขอให้ยศจงทวีขอให้ลาภมีจงลอยมาเหมือนอารมณ์ขอให้โรคภัยไกลห่างทุกจางหายให้สุขกายสบายจิตคิดใดก็ให้สมให้มิตรรักนายมอบความชอบชมให้รวยล้นเรื่องหน้าที่บุญนี้เถิดมันหมานเรื่องยังไงคุณว่าหันผู้ใดได้อันซีนอนราคาพันกว่าบาทไปแล้วว่าหันโอ้ยได้อาตู้เย็นกันที่กันหลายอยู่เด้อ เอาเขาคิ้วพี่น้องโอ้ยเนี่ยตึมอ่าขันบ่หูกับบ่เห็นนะครับเสียงดวงครับอ่าจะดวงดีไหมหรือดวงไม่ดีราศีจะผ่องไหมอ่าบางทีถ้าดวงไม่ดีราศีไม่ส่องนี่บักกะเฮ็ดหยังกับบ่หมานไหนคือคนดวงบ่ดีล่ะเออพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระจันทร์ชับแรกตกเลิกดาวโจรดวงไม่ดีราศีไม่ผ่องสามวันดีสี่วันร้ายจิตใจสับสนวุ่นวายดวงตกอกหักลักหนายแฟนหนีเป็นหนี้ท่วมท้นบ่มีโชคบ่มีวาสนาค้าขายกับบ่รับไปให้ไหลมาเทมาวัดโพนขวาว่าอุอะอุนะอุมะอุมานะชาลีตี เพียงเพียงเพียงหมันหมานงานนี่หาล้านเทินพุละพี่น้องแล้ว ส่งกองอยู่ว่าหนึ่งร้อยบาทอีกแล้วนั่น <laughs> โอ้พอเป็นยี่สิบเลยพี่น้องเห็นบ่เออเพราะว่ากัน <laughs> ถ้าใบเขียวล่ะมันเสียวหัวใจ ถ้าใบสีแดงมันมะเมียจะเข้ามาอ่าปีมานะอ่าปีม้าปีหน้านะครับปีมะอ่าปีมะเมียนี่นะครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมจะให้ว่าปีชงปีอะไรปีชงภาษาจีนว่าปีชงอ่าปีชงปีชังนะครับภาษาจีนภาษาจีนพระศุกร์เข้าภาษามันชงอ่ามันปีชงนะครับอ่าปีชงนี่ปียังไงแน่แต่ปีนี้ก็ชงปีอย่างปีอ่าปีปีมาเสงโมเลขปีก็ชงคือกันอ่าปีมาเสงปีหกแปดปีมาเสงปีนี้อ่าปีชงกับปีวอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีกุลเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์